นังปะนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตเตโหตุเตอุปะเต โยโกทุกโข ทิฏฐังนังระปะเกตังวิสุทธังทิเตนะปัญจุปาทานันทันธา
ขอถวายความเคารพในพระเดชพระคุณหลวงพ่อภัททันตะ อัคคมหาบัณฑิตะ มหาสัทธมโชติกะอภิทชะคุรุพระครูบาแสงล่าธรรมสิริเม ท่านรองเจ้าคณะจังหวัด พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระ ราชสิทธินายก ท่านเจ้าคุณพระรัตนมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย ท่านมหาเถระได้เจริญพุทธมนต์มีหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ พระพุทธิวงศ์วิวัฒน์เจ้าวาดวัดพระธาตุดอยตุงขอถวายความเคารพนับถือพระเถรานุเถระที่มา ร่วมอนุโมทนาถวายมุทิตา สักการะในวันนี้ทุกๆรูปขอเจริญพร ท่านปลัดจังหวัดเชียงราย ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงราย คณะศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัท ทุกๆท่าน ทั้งที่เป็นคณะศรัทธา วัดพระสิงห์คณะศรัทธาชาวจังหวัดเชียงรายและผู้เคารพนับถือ ทุกๆท่านในวันนี้ที่ คณะสงฆ์คณะศรัทธา ทั้ง ภายในวัดพระสิงห์และจังหวัดเชียงราย ได้จัดให้มีการสืบชะตา ฉลองสมโภชอายุวัฒนมงคล พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิทธินายก เจ้าวาดวัดพระสิงห์และเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายเพื่อยกย่องเชิดชูซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเป็นพระมหาเถระที่ทรงไว้ซึ่งคุณธรรม ก่อให้เกิดเป็นที่ศรัทธาประสาทะ ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์ ตั้งแต่พ.ศ.
2524 จนถึงปี 2561 นี้เป็นเวลาอยู่ 37 ปี และดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายตั้งแต่ปี 2541 จนถึงปีนี้ครบ 20 ปี ตลอดระยะเวลาที่ พระเดชพระคุณได้ปฏิบัติหน้าที่ ที่ได้สืบอายุพุทธศาสนาเป็นพระมหาเถระ ที่ ทรงศาสตร์ทรงศีลทรงธรรม ทรงศาสตร์ก็คือรักษาพระศาสนา ได้รักษาพระพุทธศาสนาทั้งในส่วนตัว ของท่าน และส่วนวัดพระสิงห์ส่วนคณะสงฆ์และส่วน ในงานของพระพุทธศาสนาโดยประการทั้งปวง เป็นผู้ทรงศีล คือเป็นพระมหาเถระที่ ได้ รักษาไว้ซึ่งพระธรรมวินัยในทางพระพุทธศาสนารักษากฎกติกาต่างๆเรียกว่าประพฤติปฏิบัติตนโดยสมถะ มาโดยตลอด ทรงธรรม คือเป็นพระมหาเถระที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรม ประพฤติธรรมปฏิบัติให้เป็นธรรม และปฏิบัติก่อให้เกิดความสามัคคีธรรมทุกๆอย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธินายกนั้น ท่านเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วน ก็คือ 1 เป็นผู้เกิดมาดี 2 เป็นผู้ที่มีรูปดี 3 เป็นผู้ที่มีเสียงดี 4 เป็นผู้มีคุณสมบัติ คุณลักษณะของพระสงฆ์ที่ดี ประการแรกเกิดขึ้นมาดี ที่ว่าเกิดขึ้นมาดีนั้น ได้เกิดขึ้นมามีอวัยวะไม่พิการ เป็นชายเกิดในตระกูลที่นับถือพุทธศาสนา โยมบิดาก็ดีโยมมารดาก็ดี ได้เป็นสัมมาทิฏฐิ ได้นำเข้ามาสู่พระพุทธศาสนา บรรพชาเป็นสามเณรอุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้ ดำรงตนอยู่ในสถานะที่ ทรงศาสตร์ทรงศีลและทรงธรรม เรียกว่า ได้เกิดขึ้นมาดี สองชื่อดีนะชื่อ โยมบิดามารดาได้ตั้งชื่อว่าชื่นนะชื่น นามสกุลแก้วประภา เมื่อมา สู่พระพุทธศาสนาท่านก็ได้รับฉายาว่าปัญญาทะโรแปลว่าเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งปัญญา แล้วก็ได้สืบอายุพุทธศาสนามาตามลำดับเสียงดีนะพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธินายกท่านเคยเล่าให้ฟังว่าเมื่อมาอยู่วัดพระสิงห์แรกๆก็ เป็นพระธรรมดาธรรมดานะ แต่ว่า เมื่อได้รับอาราธนาให้เทศนาธรรม ประจำในพระอุโบสถหลังนี้ คณะศรัทธาญาติโยมวัดพระสิงห์ได้ยินเสียงแล้วเกิดศรัทธาประสาทะจึงให้ความสำคัญและส่งเสริมให้ศึกษาเล่าเรียนให้ประพฤติปฏิบัติธรรม นอกจากนั้นพระเดชพระคุณท่านก็ได้เป็นพระธรรมคถึกในพระธรรมเทศนาเวสสันดรชาดกในกันมหาราช แล้วก็ได้เทศนาธรรมโดยเฉพาะถ้าเป็นภาษาพื้นเมืองตั้งแต่นิพพานสูตรมาลัยโพธ แล้วก็สาลากลิวิชาสูตรถ้าได้เทศนาแล้วก็เกิด มีเสียงดีวจีไพเราะเรียกว่าเสียงดีประการที่4ก็คือมีคุณสมบัติครบถ้วน คือเป็นคุณสมบัติคุณลักษณะของพระมหาเถระก็คือ1เถโรความเป็นพระเถระ ได้เป็นผู้ที่ทรงไว้ซึ่งศีลธรรมทางด้านพระพุทธศาสนา เป็นผู้มากไปด้วยคุณธรรมทางด้านพระพุทธศาสนาจึงได้ชื่อว่าเถโรเป็นพระเถระ ประการที่สองจิระปพชิโตเป็นผู้บวชนาน ในปีนี้ อายุ78พรรษา58แต่ว่าไม่ใช่ว่าบวชเหมือนกับผู้ที่บวชทั่วๆไป พระบางรูปบางองค์อาจจะบวชเฉพาะกาย แต่ใจยังไม่บวช แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้บวชทั้งกายทั้งใจ อุทิศกายถวายชีวิตไว้ในพระพุทธศาสนาอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันก็เป็นห่วงพระพุทธศาสนา ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่จิระปพชิโตคือเป็นผู้บวชนานบวชทั้งกายทั้งใจ ประการที่สามเป็นสังฆปิตา คือเป็นผู้ที่บวชอยู่ในคราวหลวงพ่อนะใครๆก็เรียกหลวงพ่อหรืออาจจะขยับไปเป็นหลวงปู่ในอนาคตอันใกล้นี้ก็ได้นะเพราะว่าถ้า เอ่ยแล้วก็อยู่ ยกไว้เหนือเกล้าเหนือเศียร แล้วก็ได้อยู่ในเรียกว่าเป็นพระอยู่ในใจของคณะศรัทธาสาธุชนเป็นที่เคารพนับถือของพระภิกษุสามเณรและชาวพุทธทั่วๆไปใครเห็นก็ชอบใครเห็นก็ชมใครเห็นก็อยากจะเข้าหากราบไหว้และประการสุดท้ายก็คือสังฆปรินายโก คือได้บรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนามาแล้ว เป็นพระภิกษุได้ศึกษาได้เป็นพระมหาปริญญาได้เป็นครูสอนพระปริยัติธรรม ได้ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าของสงฆ์ตั้งแต่เป็นเจ้าอาวาสเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดและเป็นเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายมาเป็นเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์มาแล้ว37 ปี เป็นเจ้า คณะจังหวัดเชียงราย20 ปี ก็นับว่าก่อให้เกิดเป็นคุณธรรมเป็นที่แจ้งประจักษ์โดยทั่วไป ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พร้อมด้วยพระบารมีพระพุทธสิหิงค์ซึ่งเป็นพระประธานในพระอุโบสถวัดพระสิงห์แห่งนี้ รวมทั้งความปรารถนาดีความใจดีของคณะสงฆ์คณะศรัทธาคณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายจงได้รวบรวมเป็นตบะเดชะพระปัจจัยประทานพรให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธินายกได้มีความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนายิ่งยิ่งขึ้นไปจงประกอบด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณคุณสารสมบัติจงทุกประการเทอญ